ขอเชิญชวนชาวจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ไขปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยพลอากาศตรีธีระเชียงทอง รองเลขาธิการพระราชวัง พลตรีปรินทร์ รื่นภาควุฒิ ประจำกรมราชเลขานุการในพระองค์ ปฏิบัติหน้าที่โครงการในพระราชดำริ และคณะลงพื้นที่สำรวจเพื่อเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ ได้เน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการที่รับผิดชอบงาน และผู้เกี่ยวข้องกับการเตรียมรับเสด็จ ในครั้งนี้ให้คำนึงถึงหลักสำคัญ สาม ประการได้แก่ การถวายความปลอดภัย การถวายพระเกียรติ และการสนับสนุนบริการ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์